รายรับลบกับเงินออม ที่เหลือจึงยอมใช้เป็นรายจ่าย
สวัสดีจ้า วันพระนอกจากมาทำบุญที่วัดยังฝากเงินได้ด้วย ดีจังเลยจ้า บริการชุมชนโดยเฉพาะที่วัดเกตุมแห่งนี้ ทุกๆวันพระ ใครยังไม่มีสมุดคู่ฝาก เชิญเปิดบัญชีได้ที่นี่ ส่วนที่มีแล้วก็นำเงินมาฝากกันเป็นประจำ
ขอขอบัตรประชาชนก่อนค่ะ
หมดนะคะแต่ออกมานอกสถานที่ก็ยังขลุกขลักนิดหน่อย
พี่ นี่ยังเขียนดิ ไปแล้ว ครบแล้วค่ะ
นอกจากที่นี่แล้ว น้องๆยังมีความฝัน อยากขยายการบริการไปในพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วย
เอาใบเอาใบเปิดบัญชีมาให้คุณยาย ค่ะ
หนูอยากไปรับฝากที่โรงเรียนแล้วก็หมู่บ้านแล้วก็ชุมชนอื่นค่ะ เพราะว่าการที่เราออกไปรับฝากธนาคารหรือเปิดบัญชีค่ะ อาจจะทำให้พวกเขามีโอกาสออมเงินได้ค่ะ แล้วก็เวลาขัดสนอะไรจะได้ถอนไปใช้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นวัตกรรมออมเงินวันพระของน้องๆเป็นที่ยอมรับ และมีคนในชุมชนให้ความสนใจกันมาก ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย